สวัสดีครับท่านผู้ชม แอฟตอบกลับทันทีหลัง เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่าเจอสถานการณ์ความรักแบบเดียวกันกับคุณแอฟคำตอบของคุณแอฟที่ให้ไปกับ เอฟ ซี คนนั้นเลิศมากๆเลย สมฉายากุลราสตองเมื่อแอฟ ทักษอรเปิดมุมมองความคิดส่งพลังบวกและคำปลอบโยนให้กับแฟนคลับที่เจอปัญหาและตกที่นั่งแบบเดียวกันได้แบบน่าปรบมือให้เหตุเกิดจากเจ้าตัวนะครับได้ไปร้านกาแฟแห่งหนึ่งและไม่ได้เอาแก้วกาแฟไปก็ได้รับกำลังใจผ่านทางข้อความในแก้วกาแฟที่พนักงานในร้านเขียนเอาไว้ให้และเมื่อแอฟได้โพสต์ภาพคู่กับพนักงานพร้อมกับแก้วกาแฟที่เขียนข้อความให้กำลังใจและแคปชั่นใต้ภาพว่า นี่ไงครับ คุณแอฟนะครับก็ลืมแก้วกาแฟไปเนาะแล้วพนักงานก็เอาแก้วมาให้พร้อมกับเขียนข้อความเล็กๆนะครับใส่ตรงแก้วกาแฟ คุณแอฟก็โพสต์แคปชั่นว่าช่วงนี้ก็จะได้กำลังใจในรูปแบบนี้เสมอน่ารักขอบคุณวงเล็บในวันที่แอฟลืมเอาแก้วกาแฟตัวเองไปนะคะ เราลองมาดูรูปภาพชัดๆกันนะครับว่าพนักงานเขียนว่าอะไรกันบ้าง อ่าเห็นไหมนี่เห็นไหมข้างบนเนี่ย คุณแอฟคนสวยสู้ๆนะคะ นี่ เป็นกำลังใจให้นะคะอืมน่ารักมากเลยนะครับคุณไอ เอฟ ซี คุณแอฟเนี่ย อืมแล้วก็ท่ามกลางคอมเมนต์ที่ชื่นชมจาก เอฟ ซี ที่มีชาวเน็ตนะครับก็ได้มีชาวเน็ตคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์จากใจให้ถึงแอฟว่าพี่แอฟครับตอนนี้ผมตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับพี่แอฟเลยครับ อ่าชีวิตมันมืดมัวไปหมดท้อแท้เสียใจกว่าจะผ่านไปได้แต่ละคืนแต่ละวันผมไม่รู้ว่าต้องเสียใจและจะผ่านเรื่องร้ายๆแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน อืมก็ประมาณว่ามี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับมาบอกว่าเออเนี่ยพี่แอฟผมตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับพี่แอฟเลย อืมก็แบบว่าเออมาร้อง อันนี้อ่ะนี่เห็นไหมคนถูกใจเงี้ยก็คือน่าจะมาขอแบบประมาณขอคำแนะนำอ่ะเพราะว่าติดตามคุณแอฟและเจอสถานการณ์เดียวกับคุณแอฟอย่างงี้ไง เราลองมาดูกันครับคุณแอฟตอบยังไง นี่ฮะคุณแอฟครับตอบแบบนี้ครับผมเนี่ยอยู่ที่ใจของเราเอง ถ้าท้อแท้ก็หากำลังใจจากคนที่รักเราจริงๆนึกถึงครอบครัวให้มากๆสู้ๆนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเออแล้วก็เขาก็ได้ตอบว่า ขอบคุณคุณแอฟมากนะครับ ผมพยายามดู เอ็ม วี เพลงเจ็บน้อยที่สุดที่พี่แอฟเล่นดูแล้วได้ข้อคิดพอข่มตานอนหลับไปได้ในแต่ละคืนครับเป็นแฟนกันมาเจ็ดปีแพ้เขาที่เพิ่งเจอได้แค่สองเดือนครับขอบคุณสำหรับกำลังใจคุณแอฟจริงๆผมนี่ เอฟ ซี พี่แอฟมากๆเลยครับ อ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกันบ้างเพื่อนๆมีโมเมนต์อะไรแบบนี้กันบ้างแบบมีมีโมเมนต์แบบคุณแอฟบ้างไหมเออเป็นโมเมนต์ที่แบบไม่น่ามีนะเอาจริงๆเออใครจะไปอยากมีโมเมนต์ที่แบบอืมใช่ไหมล่ะที่เราก็ต้องเข้าใจกันอยู่นะเออแล้วก็มีคนนะครับมาพูดมาปลอบปลอบมาปลอบโยนอะไรอย่างนี้นะ อ่ะนี่ก็บอกว่าพี่แอฟน่ารักมากๆเนี่ย อ่านี่ครับคุณแอฟสู้ๆอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า อ่ะ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับข่าวนี้ก็ต้องคอมเมนต์ ขออภัยครับ ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก siamnews และอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนักข่าวอินดี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวถัดไป สำหรับข่าวนี้นั้นลาไปก่อน สวัสดีครับ